เรียนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ทักทายเสาร์วันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ก็ฝนก็มีตกมาอยู่ประปรายเล็กน้อย ว่ามีพายุเข้ามาว่า ยามหนาวละเริ่มละ ธรรมชาติ เปลี่ยนไปตามเหตุ บางมองก็ ฮ้อน มีคือเดียวได้โลกใบเดียวแต่มีคือเดียว มองก็หนาวแห้งบางมองก็ฝนตกน้ำท่วม แม้แต่ประเทศไทยเฮาก็ทั้งใต้ก็โอ้ยฝนตก ทั้งเหนือทั้งอีสานบัดเริ่มหนาว อยู่บนโลกคือกันอยู่ แต่เผชิญกับเหตุการณ์แตกต่างกัน แต่ถ้าว่าผู้มีธรรมะ บ่ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก็ สิบ่ทุกข์ เพราะมีปัญญานะ <laughs> มีปัญญาทางธรรม เรียนรู้ธรรมชาติที่เกิดขึ้นว่า ธรรมดา เอาเตรียมพร้อมยอมรับ ธรรมชาติ ของเขาหั่นละที่บังคับบัญชาบ่ได้หั่นละมันเป็นอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนว่าบังคับบัญชายังบ่ได้ สิ่งที่เราต้องเรียนรู้นี่แหละคือใจนี่แหละให้มันยอมรับธรรมชาติ โลกนี้มันอยู่ด้วยความ ทุกข์อยู่ด้วยความดิ้นรน ด้วยการแสวงหาความสุขกับอนันต์นี้ เป็นเรื่องของ สัตว์โลกที่ยังบ่เข้าใจในสัจธรรมความจริง บ่มีการมาเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าเฮาก็เลยหลงเพลินไป เจอฝนก็ทุกข์เจอหนาวก็ทุกข์เจอร้อนก็ทุกข์ เจอเหตุการณ์อีหยังก็ มีเฮามีเฮาแหละมีความเป็นเราแหละกับสิ่งปรากฏรูปเสียงกลิ่นรส เพลินไปละ เหตุการณ์อีหยังก็เอาจริงเอาจัง สุขก็โอ้ยดีอกดีใจ สวงบุญกฐินก็โอ้ยแห่กันเฮ็ดบุญมีความสุขเฮ็ดบุญสิได้ความสุขปรารถนาความสุข จึงขวนขวายเฮ็ดบุญนะ บ่แม่นได้ว่าขวนขวายเพื่อ ชำระความ ยึดมั่นตัวตนนะ <laughs> จาคะเนี่ย จาคานุสติ ระลึกถึงการทำบุญทำทานสละอ้อบ่มีไผเฮ็ดนะ เฮ็ดความดีไปบ่มีเฮาเฮ็ด มองมีเห็น จุดประสงค์ คำสอนเพิ่นให้เกิดปัญญามองนี่ คำสอนของผู้มีปัญญาเข้าบ่ถึงนะ เฮ็ดบุญก็จะได้ ความสุขว่าเฮ็ดบุญให้ผู้อื่นก็มีเฮ็ดบุญให้ลูกให้ผัวก็มีได้ให้พ่อนะ ป่วยอยู่อย่าเฮอพอหายป่วยอย่าเฮอรู้หายป่วยอย่าเฮอรู้หายบ้า อย่าเฮอรู้บ่ติดยาว่าทุกข์นำรู้ เฮ็ดแนวใดน้อว่า เนี่ยกิเลสเจ้าของในใจฮะไม่เห็นฮะนะ ไม่ได้เข้าใจคำสอนเนี่ยนี่แหละมันก็ ที่ต้องการปรารถนาให้ผู้นั้นผู้นี้ มีความสุข เมื่อเขามีความสุขเฮาก็มีความสุขเนี่ยนั่นแหละความเห็นแก่ตัวความโง่ ของจิต <laughs> มันหลอกให้ลวงให้เฮาหลงกันอยู่ อย่าไปสนใจผู้ใด นะ เบิ่งใจเจ้าของนี่มันยังเซผู้นั้นเซผู้นี้อยู่ นี่กิเลสในใจเนี่ย ยังหลงไผ เนี่ยอุปทานขันธ์นี่แหละตัวโง่ แต่งงานก็หวังว่าผัวสิเฮ็ดให้เฮามีความสุขเมียสิเฮ็ดให้เฮามีความสุขที่แท้มันเห็นแก่ตัว ที่แท้มันโง่ในจิต ที่เขาเฮ็ดให้เฮามีความสุขเฮาก็มีความสุขว่าเขาเฮ็ด บ่ถูกใจเฮาก็ทุกข์นะจะไปฆ่าเขาเมียฆ่าผัว ผู้ใดเฮ็ดบ่ถูกใจ มีแต่กิเลส นี่สวงเกี่ยวเข้านี่ก็เบิ่งเอาเนี่ยเห็นบ่ <laughs> เหตุการณ์เกี่ยวเข้าเนี่ยคนมาเกี่ยวเข้ากับบางเทื่อก็วัด พื้นที่โกงเอาก็มีเห็นบ่ความโลภ ความยินใด เพราะว่านี่รถมาเกี่ยวเข้าก็ บ่ถือใจเกี่ยวย่านรถพังยศบ่ดีก็กูบ่เกี่ยวกูเมื่ออันนี้กิเลสอีก เห็นได้เฮาก็ศึกษาไปนั่นล่ะความโลภ อย่าได้หลายนะ วัดที่เขาเกินไปอย่าได้หลายความโลภอันนี้ความโกรธ ความโกรธได้อันนี้เนี่ยเกี่ยวไปโอ้ย บ่พอใจแล้วรถกูสิพัง กูบ่เกี่ยวแล้วแนวใดกูบ่เกี่ยวแล้ว <laughs> เป็นทุกข์โทสะอันนี้เกิดความโกรธบ่พอใจเป็นกิเลส มีความเห็นแก่ตัวทั้งนั้นเห็นบ่เป็นความหลงนั่นละความหลงตัวตนอันใดบ่ถูกใจบ่เฮ็ด อันใดกูสิได้หลายกูสิเฮ็ดโกงเอา นี่ในจิตใจของทุกคนมันมีกิเลสนี่เบิ่งใจเจ้าของบัดนี้ เอาเหตุการณ์ในโลกมาศึกษาเบิ่งเห็นบ่ มันได้ประโยชน์ได้ เนี่ยเฮาไปตำหนิเขาเฮาก็เอา จิตใจของเขาที่มันมีความยึดได้ยึดมีอะนะเนี่ยความบ่พอใจก็สิเว้าแนวใดเขาก็บ่เฮ็ดให้นะเกิดความโกรธขึ้นมามันคือกันหมดนั่นล่ะ เวลามีความโกรธแล้ว มียอมเพื่อนะ <laughs> เพื่อสิเสียหายก็ย่าได้นะกูสิ มีเฮ็ดซะอย่างว่านะตัวตนมันเกิดขึ้นความ โกรธ ความโลภกันจะได้แล้วก็โอ้ยเฮ็ดใดสิได้เงินเขาหลายโกงตาสังก็มี ทุกรูปแบบทุกองค์กรแต่พระก็โกงโยมก็มี จะได้ความโลภเฮ็ดใดๆเนาะ โยมจังทำบุญให้เฮา ในวัดเฮาได้เงินหลายๆกฐินเฮา เอาหยังมาเฮ็ดเนาะ โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าเอ้ย เอาพญานาคมาหล่อดีกว่า เนี่ย สร้างความหลงให้คนมาทำบุญหลายๆ จึงได้บุญ ได้ขึ้นสวรรค์ หลอกลวงกันไปสวรรค์ โอ้ คือมันหลอกลวงกันอยู่บ่ ว่าได้เนาะ บางคนบอกว่า หลอกตัว หลอกให้เกิด หลอกให้ตายอยู่ในนี่ หลอกให้ทุกข์อยู่ในนี่ คันบ่หลอกก็คือพ้นทุกข์ไปนิพพานเนี่ย สอนไม่ไปนิพพานเนี่ย ให้เจ้าพ้นทุกข์เนี่ย เจ้าต้องบ่มาเกิด มาแก่ มาเจ็บ มาตายเนี่ย นี่มันยังสูนยังซื่อเดียวอยู่ ยังโมโหซื่อเดียวอยู่ ทำบุญก็ได้ นี่แหละจังว่าสอนให้ละกิเลส สอนให้ละความยึดมั่นตัวตน สอนไปนิพพาน มาหลอกกันเฮ็ดหยัง อันนี้บ่หลอกนะ หลอกทำบุญ แล้วก็ไปชื่นชมยินดี ปรุงแต่งในจิตเจ้าของว่ามีความสุข อันนั้นล่ะถือเขาหลอก ทำบุญแล้วบ่มีไผทำบุญ อันนี้ล่ะคือของจริง มันว่าง จิตว่าง บ่มีการปรุงแต่งให้มีตัวตน มาสุขทุกข์กับหยัง นี่แหละคนมันโง่ ถึงเลยหลอกง่าย หลอกให้เสพ หลอกให้รัก หลอกให้ซังกันอยู่ อันนี้หลอกให้เกิด เกิดแล้วก็มาทุกข์ มาเหม็นขี้หน้าใหญ่อันนั้น มาฮักใหญ่อันนี้อยู่ ฮักผัวผู้นั้น ฮักเมียผู้นี้อยู่เนี่ย เฮาถืกหลอกกันอยู่ เห็นอยู่บ่ กิเลสในใจ แล้วก็บ่มีทางที่จะพ้นทุกข์ได้ ถ้าว่าผู้นั้นบ่มีสื่อธรรมะคำสอนพุทธเจ้ามาให้เรียนรู้ แล้วก็ถ้าบ่สนใจเองก็บ่มีทางเยอะแหละ แม้ที่ว่าเจ้าของว่านับถือพุทธศาสนา แต่เข้ามาก็เบิ่งเอาแต่ละคน มีความเข้าใจในอุปาทานขันธ์อยู่บ่ ทำบุญก็คิดแต่ว่า โอ้ย วัดใดมีผ้าป่า มีกฐินเงินหลาย โอ้ย เป็นบุญเพิ่นเด้ เงินหลาย <laughs> มองไปประเด็นมองนะ อันน่ะ เฮ็ดบุญก็ได้ อย่าได้หลายๆ เฮ็ดบุญ มันก็เป็นความโลภแหละ แม่นบ่ ถ้าเป็นธรรมแล้วก็ เหตุปัจจัยได้ส่ำนั้น ได้ส่ำนี้ อันน่ะ ทีนี้คือความพอดีของจิตใจ บ่มีสูง บ่มีต่ำในใจ บ่มีความยินดีหรือยินร้าย บ่มีความโลภ บ่มีความโกรธ ความโกรธคือ โอ้ย คือได้กฐินน้อย คือได้เงินน้อย โกรธ บ่พอใจ <laughs> ความโลภก็ โอ้ย ได้เงินหลาย ดีใจ เนี่ย มันมีในนี้แหละใจนะ เห็นบ่ มันก็ทำงานในนี้แหละ กิเลสในใจ ดังนั้นศึกษาไปละใจ ให้มันรู้ทันมัน เหตุการณ์นี้ยังเกิดขึ้น ยังคิดว่ามาอยู่วัดแล้ว กิเลสมันสิลดลงด้วยการมาอยู่ซื่อๆ ได้ บ่ได้เจริญสติสมาธิปัญญา มันสิลดลงหยัง ที่เข้าใจมันสิเกิดศรัทธาหยังในคำสอนพระพุทธเจ้า ก็ทุกข์คือเก่าหั่นแหละ กูก็จะได้ดีมีเป็น คือโลกเขาคือเก่า เป็นพระก็ อิหยังกระทบมาพอใจก็ดีใจ กระทบมาบ่พอใจก็ทุกข์ สิมีอิหยัง คิดเบิ่งเอา เคยแต่ครูบาอาจารย์สอนคู่มื้อคู่มื้อก็ยังโลภยังโกรธยังหลงกันอยู่ ยังปึกอยู่ ยังไม่ได้เห็นกิเลสอยู่ คิดเบิ่งเอา ก็เสือนว่าไปอยู่วัดที่ว่าบ่มีคำสอน บ่มีการอบรม สิส่ำใด และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าบ่สนใจธรรมะก็แห้งแล้วแหละเนาะ แห้งอยู่ในโลกเลยก็แห้งแล้วแหละ เอามากินไปลงไป พอใจ นี่คือคนทำงานนี่แหละเนี่ย เขาก็หลง เขามาเกี่ยวเข้า โอ้ย บ่พอใจ บ่เกี่ยว กูจะได้หลาย กูก็ โอ้ วัดโกงเอาเนี่ย มันมีทุกองค์กร ทุกอย่างนั่นแหละ ชนชั้นนะ เพราะว่าคนทุกคนมันมีกิเลส มีความจะได้จะมีจะเป็น ได้หลายแล้วดีอะนะ นี่แหละ ให้เราศึกษาเบิ่งเอา กิเลสนะ มันธรรมดาบ่ เอามาเป็นประเด็นนะ มาเป็นประเด็นให้เราศึกษาธรรมะ ไม่ต้องไปโกรธไปหายผู้นั้นดอก เฮาเว้าขึ้นมา <laughs> ไม่ให้ไปสั่งเขาเด้อ เว้าขึ้นมาเพื่อว่าเฮาศึกษา กิเลสในนี้แหละ คนมันเป็นในนี้แหละ เฮาก็เคยเป็นในนี้แหละ เนี่ย ก็ย้อนมาเบิ่งเจ้าของหั้นนะ เฮ็ดแนวใดน้อมันจั่งบ่หลงคือเขา บ่ทุกข์คือ มันจั่งบ่ทุกข์นะ ก็ปฏิบัติตามคำสอนพุทธเจ้าแหละ มันเขามีกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติแหละ เมื่อเฮาเห็นกิเลส คือเห็นกิเลสเจ้าของ โดยอาศัยกิเลสผู้อื่นมาพิจารณาศึกษานำหั้นนะ เห็นบ่ จั่งใดเขาจั่งฆ่าเดียว จั่งใดเขาจั่งหายเดียว เห็นบ่ ตีกันนะ โอ้ ความโกรธ ความโลภ ความหลง เนี่ย เอามาสอนใจเจ้าของให้มันระงับจากสังขารนั่นน่ะ ที่สังอุปสโมสุโขนั่นน่ะ ความเข้าไปสงบระงับสังขารเป็นสุขอย่างยิ่ง หูมันโกรธขึ้นมา หูมันระงับมันเนี่ย เป็นสุขแหละ มันบ่มีความโกรธ ความโลภขึ้นมาจะได้จะมีจะเปลี่ยนคือเขา โอ้ย หลงอย่างหลายแท้ ส่ำนี้พอใจแล้วเนี่ย นั่นน่ะ มันระงับได้การปรุงแต่ง คือระงับตัวตนที่สิมีเฮาพอใจบ่พอใจในขณะขณะนี่แหละ นี่เนี่ยการศึกษานะ นี่แหละครูบาอาจารย์มาสอนให้เฮาปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาเนี่ย จะไปหลับหูหลับตา นั่งหลับตาอยู่ มันบ่แม่นเรื่องภาวนาที่ถูกต้อง แต่มันก็เป็นอุบายแนวหนึ่งที่ว่าให้นั่งพิจารณาเบิ่งนั่นแหละ เป็นการอบรมสมาธิไปนำ แต่การกระทบนี่มันสำคัญหมู่นี้แหละเนี่ย คนเนี่ยมันยังขาดสติหม่องการกระทบสิ่งปรากฏแล้วก็ไหลไปมีตัวตน นี่ได้จะมีจะเป็นในโลก คือบางข่าวคือกันเนี่ย หมอดูอีหยังไป ไปจ้างหมอดูมา หมดเงิน 66 ล้านพุ้นน่ะ ป๊าดว่ะ ไปเบิ่งหมอดูเนี่ยได้คือเสียเงินหลายปานนั้นแท้ จะได้ เยอะชีวิตสิจะมีชีวิตดีขึ้น บ่จะตาย บ่จะเจ็บ บ่จะป่วย โอ้ย เนี่ย คนบ่ศึกษาธรรมเนี่ย มันก็แล่นไปหาพึ่งหมอดู พึ่งผู้นั้นผู้นี้ พระพุทธเจ้าสอนให้เฮามาพึ่งเจ้าของนี่ เฮ็ดดีเฮ็ดชั่วก็เจ้าของก็ได้รับกรรม สิให้ไผมาเฮ็ดให้เฮา สิไปแก้กรรมเป็นทำพิธีอิหยัง โอ้ย นั่นแหละ ปึกโง่กัน บ่เฮ็ดมันสิมีได้ เจ้าสิตายได้ภายใน 1 เดือนเนี่ย ย้านตายบัดเนี่ย โอ้ย เกิดมาตายอยู่แล้ว ไผไปย้านเฮ็ดหยัง เจ้าว่าเจ้าสิบ่ตายบ่ งั้นนั่นแหละ ชีวิตนี่จั่งว่ามีอยู่นี่ ทำความดีไว้แหละ ตายคือมันตายแล้วแหละ มื้อมันตาย มันได้สิห้ามได้บ่ เจ้าของเกิดมาตายอยู่แล้ว สิไปย้านเฮ็ดหยัง จั่งว่าพระพุทธเจ้าจั่งบ่ให้ประมาท ยินบ่ก่อนเพิ่นปรินิพพาน ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ก็เพิ่นสอนให้ภาวนา เจริญสติ หลงโกรธ หลงโลภ หลงหลงเนี่ย อิหยัง บ่มีหยังเป็นของเฮาดอก อย่าไปหาให้เขา ทำใจให้สบายเนี่ย บ่ให้ประมาทในการภาวนา ได้ยินข่าวว่า เจ้าสิตายได้ เกิดเหตุการณ์ไม่ดีได้ในชีวิต ลูกก็ไม่ดี อันนั้นก็ไม่ดี พอไปเฮ็ดเบิ่งบางคนแบบ โอ้ ดีขึ้นเว้ย โอ้ เป็นเหมียนอีหลี มีสิ่งบ่ดี มีสิ่งอัปมงคลในบ้าน เหรอวะ <laughs> สิ่งอัปมงคลคือความโลภ ความโกรธ ความหลงในใจนั่นแหละ มาอัปมงคลมึงนั่นล่ะ มันสิอัปมงคลหม่องใด มันไปเกี่ยวกับเฮือนไปเลย หันหน้าไปทางใดไม่ดี นอนหัวหันหัวไปทางใดเป็นอัปมงคลวะ จะเกี่ยวหยัง นั่นแหละมันมีเข้าใจธรรม ธรรมแล้วมันอยู่ในใจดวงเดียว ใจที่คิดดีทำดี กุศลอกุศลต่างๆ อกุศลธรรมา กุศลธรรมานี่เข้าใจอยู่บ่ กุศลและอกุศล กุศลคือความฉลาดนะ นี่อยู่บ่ ตายไปนะ เนี่ยนะ พระไปสวดนะ สวดก็คือเทศน์ให้คนที่อยู่นี่แหละ ให้ทำความดีนี่แหละ ให้ทำกุศลให้ถึงพร้อม นั่นคือความดี การทำกุศลให้ถึงพร้อม กุศลสูปสัมปทาเนี่ย การไม่ทำบาปทั้งปวงเนี่ย ข้อแรกเนี่ย อันนั้นแหละ เฮามาพิจารณาเบิ่งให้มันเข้าใจในคำสอนพุทธเจ้า มันมีกรรมเป็นของของตน มีไผมาแก้กรรม หมอดูหมอเดาอิหยังมาเฮ็ดให้เฮาดอก อย่าไปเบิ่งดอก เบิ่งเจ้าของ ใจเจ้าของมีความโลภนี่ก็เห็นกิเลสนี่ก็โง่ตรงนี้แหละ เพื่อสิฮู้ใจเจ้าของ เจ้าโตเจ้าของ ทุกข์ขึ้นมามันก็โหในใจเจ้าของมีแม่นบ่ ปัจจัตตังตัว พ้นทุกข์ได้ก็พ้นทุกข์โดยเจ้าของนั่นน่ะ ก็เป็นปัจจัตตังอีกตัว อยู่ในโซนกันมีแต่สิเสพหารูปเสียงกลิ่นรสมาหลงกันอยู่ เป็นความโง่นี่เห็นบ่ จังว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นทิ่มรูปเสียงกลิ่นรส แสวงหาอานิรามิสุข สุขไม่ต้องอิงอาศัยผู้ใดอ่ะ บ่ต้องอาศัยหยัง บ่ต้องเป็นทาสของกิเลสตัณหาเนี่ย อันนี้เฮายังตกเป็นทาส ยังหวังความสุขกับผู้นั้นผู้นี้อยู่นะ แม้แต่มาเข้าวัดก็ให้หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาซอย ให้พุทธเจ้าพุทธรูปซอยแน่ ซอยพะเหลือ นี่เนี่ย ซอยบ่เนี่ยแหละ ซอยบ่คือพิจารณาในนี่จิตเจ้าของนี่ให้มันเกิดปัญญา แก้ไขใจเจ้าของนี่ บ่มีหยังเฮ็ดให้เฮาทุกข์เฮาสุขดอก อยู่ที่มุมมองของเฮานี่ ให้เห็นอริยสัจ เหตุของทุกข์ ปฏิบัติให้มันถือว่าตัวเฮามายึดมันถือมันตัวตนนี่แหละเป็นเหตุของทุกข์ นี่ให้ละตรงนี้ แก้ไขตรงนี้ นั่นเหตุตรงนี้แหละเป็นทุกข์นั่น โอ้ แม่นอีหลี บางคนเห็นบ่ โอ้ย แม่นละ เห็นแล้วว่า เห็นโลก <laughs> โลกกิเลสตัณหาเนี่ย เห็นความสกปรกละนี่ อันนี้เราไปหาแต่ข้างนอกพอ คิดแต่ว่าผู้นั้นผู้นี้แหละเฮ็ดให้เฮาทุกข์ คิดเชื่อแต่ผัว คิดแต่เมีย คิดเชื่อแต่ผู้ใหญ่บ้าน เห็นว่าคิดไปในหมู่บ้านก็ได้เนาะ บ่มีไฟฟ้ามันมืดเลยว่าผู้ใหญ่บ้านรถส้นเดียว สี่แยกหมู่นี้แหละ นี่เป็นย้อนผู้ใหญ่บ้านนี่มีมาติดไฟให้ อบต. ว่า <laughs> โทษไปหมดเด้ แม่นบ่ โทษฟ้าโทษฝนนั่นล่ะ บางเทื่อก็ตกมาอย่างหลายแท้นี่ สิเกี่ยวข้าวนี่ ฝนนี่ โอ้ เนาะ เทวดา หายเทวดาไปเอ๊ะ จะไปหาย <laughs> บ่เหลือเทวดา เกี่ยวหยังกับเทวดาฝนตก นี่แหละ เอา ก็นี่แหละ มันบ่เข้าใจธรรมะ นี่เห็นกิเลสในใจนี่ก็ปรุงแต่งไป ความเชื่อมาแนวนี้ เห็นบ่ มีความเชื่อแตกต่างกัน ความเชื่อของคนก็เชื่อว่า อันนั้นสิซอยให้เฮามีความสุขนั่นล่ะ เฮาจั่งไปอ้อนวอนสิ่งนั้นสิ่งนี้น่ะ นับถือสิ่งนั้นสิ่งนี้น่ะ เจ้าปู่เจ้าตาคือกัน พญานาค หรือว่าอีหยังก็ตามแหละ สิดลบันดาลให้เฮาได้นะ เฮาก็นับถือศรัทธาเคารพ เอาหยังไปถวายเพิ่นแหละ เอาน้ำแดง เอาผลไม้ เอาเหล้าขาว เห็นบ่ <laughs> จะไปถวายเจ้าปู่ จักถวายเจ้าปู่แนวใด คือเห็นว่า โอ้ กินแล้ว เอาปู่กินแล้ว ไปเฮากินบัดนี้ เพราะว่า กินแล้วก็เมาเอะเมาแอน เพิ่นว่า โอ้ย หลงว่า ได้เลี้ยงเพิ่นแล้ว เพิ่นสิคุ้มครองเฮาแล้ว ความเชื่อนะ จักมีคำสอนอย่างนี้ ไม่ได้เห็นมีสอนอย่างเลยเจ้าปู่เจ้าตาก็ได้ ทำมาหากินก็คือเฮาเฮ็ดอยู่งกงกงกตากแดดหน้าดำอยู่ผู้เดียว ไม่เห็นมาสวยเพิ่นเลย คำสอนพุทธเจ้านี่นี่สอนให้เฮาขยันขันแข็งอย่าเป็นคนเกียจคร้านเนี่ย มันเป็นทางเสื่อมนะ อย่ารวยก็ขยันทำมาหากินแหละมันผู้ใดสิมาดลบันดาล เนี่ย นี่แหละความสอนพุทธเจ้านะเพิ่นไม่ได้มาให้เฮาเคารพนับถือเพื่อว่าอ้อนวอน เพิ่นมีพระธรรมคำสอนให้เรียนรู้ศึกษา ทุกคนต้องเป็นไปตามกรรม ความดีก็ทำไปความโสอย่าไปเฮ็ด ถ้าผู้มีปัญญาก็มาเข้ามาเรียนรู้อุปทานการศึกษาธรรมะละกิเลสตรงนี้แหละ จังพ้นทุกข์กัน เรียนรู้การเวียนว่ายตายเกิด หมามันมาแต่ไสเห็นบ่ มันคือเกิดมาแล้วก็มาตายเนี่ยมันคือ มีลักษณะหลายแท้สัตว์โลกในโลกนี้เห็นบ่ เนี่ย ผู้มีปัญญากันนี่ที่น้อมนำไปพิจารณา เรียนรู้ใจเจ้าของแม่นอีหลีนั่นแหละเนาะ สังขารบ่แม่น สิ่งที่ว่าสิยึดว่าเป็นสุขมันมีแต่ทุกข์ เกิดมามาทุกข์ไม่ได้มันเกิดมามาสุขเกิดมาแล้วก็ถ้าเจอคำสอนพุทธเจ้าก็เรียนรู้อะไรให้ เข้าใจหนทางที่จะออกจาก การเวียนว่ายตายเกิด เพื่อการปฏิบัติธรรมเพื่อสู่นิพพาน ภาวนากันได้หมดละ เฮาเข้าใจนะ ถ้าเฮาบ่เข้าใจเฮาก็ ปฏิเสธนะว่าละ คิดว่ายากนะ อันแนวบ่เคยเฮ็ดมันก็ยากเป็นธรรมดาแหละแรกๆมันยังบ่เข้าใจนะ เฮ็ดหยังบ่เข้าใจมันก็ว่ายากแรกๆแล้วมันต้องอาศัยความเพียรความอดทน พ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียร พระพุทธเจ้าว่ามันต้องเพียรนะ ศึกษาเพียรละเพียรเขาทำความเข้าใจ อย่างว่ามาบอกมา เคยเกิดความเข้าใจในนี้แหละมันสิเกิดศรัทธานะมีเยอะ เป็นทุกข์ พอเข้าใจแล้วมันก็บ่มีเพื่อจะเป็นทุกข์เนาะแต่นี่แหละมันมีเข้าใจมันก็เลยเดินทางผิดก็เลยมันก็เจอแต่ทุกข์นั่นแหละ เฮ็ดแนวใดก็ทุกข์คือเก่าแสวงหาความสุขกับอันนั้นนี้ในโลกนะบ่มีทางเนาะพ้นทุกข์ อันที่พ้นทุกข์มันต้องมาเรียนรู้ใจที่ ละความหลงในรูปเสียงกลิ่นรสนี่ถอนอุปทานขันธ์ตรงนี้ คิดว่าสิมีความสุข เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ยังทุกข์ พุทธเจ้าจังว่าโสดาบันประเสริฐกว่าพระเจ้าจักรพรรดินี่แหละ โสดาบันก็บ่ได้แม่นผู้ที่สิล้มสิรวยนะ ปุถุชนคนธรรมดา บางเทื่อก็เป็นคนจนขอทาน กะลี่ก็มี บ่บรรลุโสดาบันก็ได้ อย่าประมาทเดียว มีอยู่ที่เฮาสิสนใจศรัทธา ให้มันเด็ดเดี่ยวในธรรม ให้มันเด็ดเดี่ยวแต่ทางกิเลสตัณหา เจ้าของหั้นแล้วสิได้รับทุกข์ ผู้ใดสิได้รับเนาะ คือเจ้าของเฮ็ด เจ้าของเฮ็ดกับเจ้าของรับแหละ เนี่ยผลนะ มันเกิดขึ้นจากเหตุที่เจ้าของสร้าง นั่นแหละ เว้าให้เกิดความศรัทธาพลังกัน มาก็เป็นสิ่งหนึ่งแหละ เป็นสื่อหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งในพุทธศาสนาที่ให้คนทั้งหลายได้ฟัง มีบุญสัมพันธ์ได้ฟัง แล้วก็เอาไปพิจารณาเบิ่งกัน ให้กำลังใจกันในการปฏิบัติธรรม ความจริง บ่ได้มีหวังเจตนาอื่น บ่ได้หวังลาภสักการะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นมีความเมตตาแนวนี้ เนาะ ว่าธรรมะให้ฟังส่ำนี้แหละ สาธุ